อันนี้คือในส่วนของ Mu Universe นะครับ จัดขึ้นแล้วในระหว่างวันที่ สอง ถึงวันที่ หก เมษายนนี้ จัดขึ้นที่ Impact Forum Hall สี่ มาดูงานนี้ทีแรกผมก็ไม่เข้าใจว่า Mu Universe นี่เขาจะเป็นยังไง ปรากฏว่ามันเป็นมูยุคใหม่ครับ ยุคใหม่เรามาดูการดีไซน์การออกแบบวัตถุมงคลนะครับ เปลี่ยนแปลงไปมากเลย จากที่เราเคยเห็น ศิลปะเก่าๆในอดีตนี่เปลี่ยนไปแล้วครับ นะครับ อันนี้เขาเรียกว่านาคา จตุมงคล เราไม่เคยเห็นนะครับ รุ่นสมัยก่อนเราไม่เคยเห็นแบบนี้เดี๋ยวนี้เป็นการออกแบบดีไซน์ของคนยุคใหม่ พญานาคสี่ตระกูลมีแบบนี้มี art เป็น art toy นะครับ เป็น art toy ทีแรกผมก็ไม่เข้าใจว่าเอ๊ะ มู ยูนิเวิร์สนี่เป็นแบบไหน อันนี้ก็เป็นการจัดงาน อีกลักษณะหนึ่ง อีกลักษณะหนึ่ง ในอนาคตน่าจะเป็นแบบนี้ อันนี้จะเป็นคุ้มหน้าหน้าทอง คุ้มหน้าหน้าทอง ก็มีวัตถุมงคลจำหน่ายเยอะเลย สวัสดีครับ นี่ก็เป็นวัตถุมงคล เอ่อของ มี น้ำเต้า
ใช่ จะเด่นเรื่ององค์อินแปลงสี่หูห้าตา
อ๋อ อ๋อ อันนี้เอเชียมูเอ็กโปคุ้มหน้าหน้าทองครับ อันนี้เป็นการออกแบบรุ่นใหม่ ไม่ใช่ไม่ใช่แบบรุ่นเก่านะ
จะมีมีเป็นที่เป็นพระเครื่องด้วยนะครับ
อ๋อ เป็นพระเครื่องครับ
ใช่รูปเจ้าสัว
ลองมาชมกันได้เป็นรูปแบบใหม่ อันนี้หน้าหน้าทองนะครับ อันนี้เป็นการแปะทอง แล้วหน้าหน้าทองนี่หมายความว่าเราจำหน่ายทองไปแปะเองหรือยังไง
อาจารย์จะเป็นคนแปะทอง
อาจารย์จะเป็นแปะ อ๋อ แปะที่นี่หรือแปะ
อาจะเป็นจองคิวแล้วก็อยู่ที่ซอยวัดลาดประดุกครับ
อ๋อวัดลาดประดุกนี่เป็น รูปแบบอีกรูปแบบหนึ่งของวัตถุมงคล ของคนรุ่นใหม่ อันนี้ของคุณพันธ์ ครับ คุณพันธ์ นี่ครับเป็นเป็นวัตถุมงคลของคุณพันธ์ ด้านอยู่ยงคงกระพันใช่ไหมครับ อันนี้ครับ อันนี้มีชื่อเสียง อันนี้ก็มีจตุคามด้วยนะครับ พังพระการเนี่ยเป็นหนวดสั้นหรือหนวดยาวของแท้ ต้องหนวดยาว เป็นหนวดยาวเป็นของแท้ อ๋อ เป็นของเขายาว เห็นเขาเถียงกันในหนังสือผมเคยอ่าน เอ๊ะ เดี๋ยวว่ามีหนวดสั้นบ้าง มีหนวดยาวบ้าง เถียงกันไปเถียงกันมาต้องเป็น อ๋อ มีสองพิมพ์ อ๋อ ของพังพระการเนี่ยมีสองพิมพ์ หนวดสั้นกับหนวดยาว อ๋อ ครับ เออ สมัยก่อนนี่ฮิตมากเลยวัตถุมงคลนะครับ แล้วผมมีจตุคามนี่เป็นมีประมาณสิบลังครับ <laughs> สะสมไว้อยู่ที่บ้านครับ สมัยก่อนนะสะสม จิวเวลรี่นะครับ อันนี้คือพังพการเหมือนกัน
แล้วนะคะ
อ
การค่ะเป็นองค์บูชา
องค์บูชา อันนี้ครับ มาชมดูได้นะครับที่นี่ครับ โอ้โห ทีแรกผมไม่เข้าใจตอนที่เขาโฆษณาอยู่ว่า นะครับ มูมู มันจะเกี่ยวอะไรกับงานของรถยนต์นะครับ ปรากฏว่ามาดูนะครับ ต้องมาชมกันให้ได้นะครับ มันไม่เหมือนกันนะครับ ไม่เหมือนกับที่เราคิดนะครับ ไม่ใช่ ไม่ใช่รูปแบบเก่าๆนะครับ เป็นรูปแบบใหม่แล้วนะครับ อันนี้ อันนี้อะไรยูซี่คืออะไรครับเนี่ย เครื่องสำอาง อ๋อ เครื่องสำอาง อ๋อ ไม่ใช่วัตถุมงคล ไม่ใช่เครื่องสำอางแบบ
ว่าเป็นเครื่องสำอางที่ผ่านพิธีการมูมาแล้ว
อ๋อ ผ่านวิธีการมูมาแล้ว มหา มหาเสน่ห์ อ๋อ นี่เหรอ
เสน่ห์จะเป็นเขาเรียกว่าลิปหน้าเกี้ยวมนตรา
อ๋อ พูดแล้วนี่ คนหลงไหล พูดแล้วมีคนชอบ คนเชื่อ คนช่วย คนเชื่อถือ อ่า ใช่ไหม คนชอบเลย พูดแล้วก็ชอบ เชื่อ น่าสนนะครับ อันนี้ผ่านการมูมาแล้ว อ๋อ ครับครับ อ่า ครับผม อันนี้นะครับ เป็นลิปสติกมาดูได้ แล้วก็ อันนี้ก็คือห้าพร ปรารถนา เอ๊ะ นี่ไปมีตะกรุดด้วย มีเบี้ยแก้
ค่ะ
อ๋อ อันนู้นคือพระอะไรครับเนี่ย ในกรอบเนี่ย
อันนี้เป็นพระพรหมค่ะพระพรหมแล้วก็ท้าวเวสสุวรรณค่ะ
พระพรหม พระท้าวเวสสุวรรณมีท้าวเวสด้วย
ใช่
โอ้โห นี่ครับ มาดูสายมูนะครับ สายมูมาดู โอ้ มีพระพรหมด้วย ทำไมที่นี่เน้นพระพรหมอ่ะ พระพรหมเยอะ
เอ่อ ก็ก็ช่วงนี้ค่ะ น่าจะอยากให้ทุกคนได้
อ๋อ อ๋อ
มีพระพรหมติดตัวด้วย
ครับ อ๋อ เอ้ย งวด หวยงวดนี้ข้างบนมาออกอะไรเนี่ย ซื้อไปแล้วจะได้ถูกหวยนะ
บอกว่าถ้าเมื่อวานเดินมาตรงนี้นะยังไงก็ถูก
อ่า
เนี่ยรูปปั้นเนี่ย
นะอ่า ใช่ใช่
สามหก
ใช่ใช่ใช่นะฮะ เห็นไหมเขาบอกว่ามีหวยอ่ะ อ๋อ ตรงนี้ใช่ไหม อ่า เจ็ดแปดสามหกเนี่ยเห็นไหม โอ้โห นี่ครับ ต้องมาชมมาดูกันได้นะ บางทีซื้อมาชมงานนี้จะถูก เอ้ย มีกะลาตาเดียวด้วย
ใช่ค่ะ
อ๋อ กะลาตาเดียว
นี่เป็นกะลาตาเดียวค่ะแล้วก็ผ่านพิธีมาประมาณสี่ห้าพิธีแล้วนะคะ
อ่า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  อ่า ครับอ่า
แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำทิพย์สุคนธานะคะ
ครับ น้ำทิพย์สุขาน้ำหอม
จะเป็นใช้ ใช้
อ๋อ ไว้ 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 ไว้ฉีดบูชา
ฉีดบูชา
อ๋อ บูชามา มาบูชามาหมาเทพโอ้ ดูสิครับ ไม่เหมือนกันเลยครับ ตอนนี้ นี่ นี่เป็นวิรูปักษ์ นี่ครับ เป็นวิรูปักษ์ แม่ นี่ครับ เป็นศิลปะยุคใหม่ นี่ครับ ไม่เหมือนครับ ไม่เหมือนใคร ไม่เคยมีใครเหมือนนะครับ มาชมดูได้ นี่ครับ อันนี้เป็นสายเป็น สร้อย เป็นสร้อยสร้อยสร้อยห้อยพระห้อยห้อยวัตถุมงคล
ใช่ค่ะ
อ่าอันนี้เป็นเครื่องเงินเหรอครับเนี่ย เป็นช้างเอราวัณเหรอ
ใช่ค่ะลูกค้า
อ๋อเป็นช้างเอราวัณอ๋อนี่สร้อยสวยมากเลยนะครับอันนี้
มากค่ะ
สวยมากสวยมากอ๋อ
เป็นนินแท้จาก
อ๋อ
กาญจนบุรีนะคะ
อันนี้อันนี้เขาให้เหรอมูเนี่ย
มูงานแจกค่ะ
อ๋อเขาแจกอ๋อครับครับใครอยากได้บันได้ได้ยันสายมูมารับได้นะครับอ๋อ โอ้โห สวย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  นี่ครับ ไม่เหมือนไม่เคยเห็นนะครับเราไม่เคยเห็นตามตามศูนย์พระเครื่อง เราไม่เคยเห็นนะครับมาเห็นที่นี่แหละครับนี่กรอบพระกรอบพระมีรุ่นต่างๆ โอ้ กรอบพระ ใส่สร้อย อันนี้ตามรอย นาคราชนะครับ อันนี้ตามรอยนาคราชพญานาค พญานาคอันนี้ชื่ออะไรครับ อยู่ที่แม่น้ำโขงหรือเปล่าพญานาคเนี่ย อ๋อศรีสุโธอ๋ออยู่นู่นเลยอะไรนะเขาเรียก อ่าอะไรบึอะไรนะคำชะโนดอ๋อคำชะโนด อ๋ออันนี้ของคำชะโนดอืมพญานาค ของคำชะโนดอ่า โอ้โหนี่ครับนี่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 ก็เป็นงานทองนะครับอันนี้เป็นงานทองนี่ครับเป็นงานทองคำ เก้าสิบเก้าจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับออกแบบอันนี้มี ออกแบบมหาเทพนะครับมีพระพิฆเนศมีพระแม่ลักษมีมีท้าวเวสสุวรรณเจ้าแม่กวนอิมพระแม่อุมานะครับพระแม่อุมาอันนี้เขาเรามองไม่ออกนะครับเพราะว่าเขาเป็นงาน abstract abstract คืออะไรงง
Abstract คือเอ่อไม่เหมือนจริงค่ะ หรือว่าเป็นเป็นลายเส้นสายใช้ความรู้สึกในการดีไซน์แทนเป็นลายเส้นของแต่ละองค์เทพ
ไม่เหมือนจริงเหมือน อ๋อ
เช่นพระพิฆเนศเนี่ยเราก็จะรู้สึกเหมือนแบบมีความโค้งของช้างหรือว่ามีความเอ่อเป็นเส้นกระกระเจ่งกระจายเหมือนตัวแบบองค์ของท่านอะไรเงี้ยค่ะเราก็จะใช้ตรงนี้มาดีไซน์
อ่า อ่า ครับครับ ครับ
แล้วก็มีตัวดอกดาวเรืองที่เป็นแบบไซส์เล็กสุดที่เราจะใช้มาดีไซน์เป็น
อ่า อ่า
element ต่างๆของแต่ละองค์เทพ
อ๋ออ๋อดอกดาวเรืองเขาชอบถวายพระพิฆเนศ
ถูกต้องค่ะ
เป็นสีเหลืองอ๋อพระแม่พระแม่อุมาก็ดอกบัวเอ้ยพระแม่ลักษมี
ดอก ก็ดอกบัวใช่ค่ะ
ดอกบัวอ๋อครับอ๋อ ครับครับนี่แถว
ส่วนเจ้าแม่กวนอิมก็จะเป็นในเรื่องสายน้ำน้ำเต้า
สายน้ำอ๋อครับสายน้ำอ๋อนี่ครับนี่นี่ มาชมดูได้ครับนี่เป็นงานเป็นงานทองคำทองคำแท้เก้าสิบเก้า
จุดเก้าเริ่มต้นประมาณพันแปดถึงสี่พันค่ะ
จุดเก้าก็ อ๋อแล้วโอ้ไม่แพงนะ
ใช่ค่ะ
อันนี้เป็นกำไร
ใช่ค่ะ อันนี้ก็อยู่ในช่วงโปรโมชั่นเราจะเราจะฟรีเชือกก่อน
อ๋อ
แต่ในอนาคตเนี่ยคือเราต้องบวกราคาเพิ่ม
อ๋อ ครับอ๋อ
เรามีใบรับประกันทองคำให้ แล้วก็สามารถซื้อคืนรับซื้อคืนกับทางโรงงานได้
ครับ
เพราะโรงงานเราผลิตเองเนาะ
ครับ
เราก็จะมียิงเปอร์เซ็นต์ทองให้ดูว่าเป็นทองเก้าสิบเก้าจริงๆ แล้วก็มีเอกสารที่เรายิงทองมาด้วย
อ่า อ๋อ
ค่ะ
ครับอ๋อนี่ครับมาชมดูได้นะครับโอ้โหเป็นเรียกเรียกว่าไม่เคยเห็นนะครับผมไม่เคยเห็นเพิ่งมาเห็นงานนี้แหละ นี่ครับ แล้วก็เนี่ยครับ มีไพ่จ๋าพยากรณ์อันนี้ก็เป็นงานอีกงานหนึ่งนะครับ อันนี้คืออะไรเอ่ย สวัสดีอะไรครับเนี่ย
อันนี้อ๋ออันนี้เป็นกิจกรรมของทาง
อันนี้คืออะไรครับเนี่ยนี่นี่พระพิฆเนศ
อ่าอาร์ตทอยสาย
art อ๋อ art toy
ใช่ค่ะ
เป็น art toy อ๋อนี่มีจุดเสี่ยงสายมูเหมือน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 เสี่ยงเซียมซีป่ะ
ใช่ค่ะ
อ๋อครับ อันนี้เป็น art toy ทั้งหมด
อันนี้ก็จะเป็นอาร์ตทอยทั้งหมดค่ะ
อ๋อเราทำเองเหรอ
ใช่ค่ะ เป็นฝีมือคนไทย อันนี้จะเป็นอาร์ตทอย
เป็นงานไทย
handmade ค่ะ
อ๋อ hand handmade
ใช่ค่ะ ก็จะคือขึ้นเรซิน ทรี ดี แล้วก็อ่าลงสีกับพ่นสี
อ๋อ
เอง
เราไปลงเองหรือว่า
อ่าศิลศิลปินจะลงสีเองค่ะ
ทางร้านลงให้ อ๋อ
ใช่ค่ะ
แล้วก็มี โอ้สายมูด้วยนะครับ อันนี้เป็น ศิลปะยุคใหม่นะ เป็น art toy เป็นยุคใหม่ไม่เหมือนไม่เหมือนรุ่นเก่าๆ อันนี้โอ้อันนี้อันนี้เขาเรียกอะไรนะเนี่ย
แล้วก็จะมีเป็นองค์เทพนะคะ อันนี้จะเป็นเทพอ่าเป็นพระพรหมค่ะ
อ๋อนี่พระพรหม
ใช่
พระพรหมหน้าตาไปอ๋อพระพรหมนี่มีสี่หน้า
ใช่ค่ะ
อ๋อสี่หน้าครับอ๋อนี่พระพรหมอันนี้ อันนี้อะไร
อันนี้เป็นท้าวเวสสุวรรณ
อ๋อนี่ท้าวเวสสุวรรณโอ้โห ไม่รู้ไม่ถามไม่รู้นะครับ มองไม่แทบไม่ออกเลย อันนี้ละครับเนี่ย
อันนี้เป็นปี่เซียะค่ะ
อ๋อปีเสียนะ โอ้มาดูได้เลยครับนี่แปลกแปลกแปลก แปลกดีอันนี้ละครับเนี่ย
ก็จะมีพระแม่ลักษมี
อ๋อพระแม่รัศมีอ๋อดอกบัว
แล้วก็เจ้าแม่หมาโจค่ะ
มาโจ้
ใช่
อ๋อนี่พญานาค
พญานาคใช่ค่ะ
อันนี้
อันนั้นจะเป็นเทพทางอาของอียิปต์ค่ะ เป็นอานูบิส
อ๋อเป็นอียิปต์อดูบิสอ๋ออนูบิสเทพแห่งความตาย
ใช่ ใช่
อ๋อ ฟื้นจากความตายได้ด้วยเทพอนูบิสอ่า อันนี้เป็นเอ่ออะไรไอ้ กระดาษรีไซเคิลไก่อะไรนะ
ไก่ไก่รักโลกครับไว้สำหรับไหว้ขอพรหรือแก้บนก็ได้ครับ
ไก่รักโลก ครับเอ่อทำจากกระดาษ
ใช่ครับทำจากกระดาษรีไซเคิลครับ
ทำอ่า
สามารถย่อยสลายได้หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
อ่าฮะฮะอันนี้เรียกว่าไม่ไม่ ไม่ทำให้ก่อให้มลพิษแบบนี้กองขยะที่เขาทำจากปูน
ใช่ครับ ใช่ครับ
อ่าแล้วก็เลยอันนี้แทนย่อยสลายได้
ใช่ครับ ย่อยสลายได้ครับ
อ่า
เหมือนสิ่งศักดิ์สิทธิ์ได้รับของแก้บนของเราไปแล้วครับ
นะครับ อ่า
แล้วก็ยังเพิ่มพื้นที่สีเขียวของดอกไม้มงคลให้กับสถานที่นั้นอีกด้วยครับ
อ๋อ อ๋ออ๋อครับ
เพราะข้างในเราจะใส่เมล็ดพันธุ์ดอกไม้แบบนี้ครับ
อ๋อ ต้นไม้ดอกไม้ก็ขึ้นดีบางทีก็ขึ้นได้
ใช่ใช่ครับ
อ๋อดีนะครับอันนี้อันนี้ผลิตที่ไหนครับเนี่ย
ครับและ ที่เอ่อ นครศรีธรรมราชครับ
อ๋อที่นครศรีธรรมราชนะครับอ๋อ
ใช่ครับ แล้วก็ให้เอ่อส่วน part ประกอบให้ชาวบ้านที่จังหวัดเอ่อยะลาครับ ในการช่วยในการประกอบทั้งหมดครับ
อ๋อ อื มครับ
สร้างงานสร้างรายได้ให้กับคนในพื้นที่ครับ
อ๋ออุ้ยอันนี้มันมีโค้ดอะไรนะโค้ดตัวเลขเสี่ยงโชคเหรอ
ใช่ครับอันนี้เป็น เอ่อกิมมิคสำคัญเลยครับ ก็คือสามารถขูดเลขได้ครับ
อ่า
หลังจากการขอพรเสร็จ
อ๋อ
เสร็จปุ๊บก็ขูดเลขแล้วก็นำเลขนี้ไปต่อยอดได้เลยครับ
อ่า อ๋อ ครับเอาต่อยอดก็เหมือนเนี่ยสมัยนี้ที่เราชอบจุดธูปตัวเลข
ใช่ใช่
แต่อันนี้เรามีไก่ไก่มีตัวเลขด้วยครับตัวเลขนำโชคด้วย
ใช่ครับ ครับ
อ่าเข้าท่านะครับอันนี้ อัน
แล้วก็มีสีประจำวันเกิดครับ
อ๋อสีประจำวันเกิดนี่นะครับ
แล้วก็มีสีเงินสีทองเป็นสี
อ๋อสีเงินสีทองครับครับ
สีพรีเมียมเลยครับ
อันนี้มีขายทั่วประเทศหรือยังหรือว่า
ตอนนี้รับรับตัวแทนจำหน่ายครับ ใครสนใจมีอ่าราคาส่งให้พิเศษเลยครับ
อ๋อ ครับ
แล้วก็เราขายออนไลน์เป็นหลักเลยครับ
อ๋อ
สามารถติดต่อได้ในเพจบนบานของแก้บนรักโลกได้เลยครับ
ครับอ๋อครับ
ทุกช่องทางเลยครับ
ดีครับอันนี้นะครับนี่สินค้าใหม่นี่ฝีมือคนไทยครับมันสมองคนไทยครับนี่ครับเอาเข้าศิลปะ
ได้รับรางวัลดีไซน์ระดับ โลกแล้วด้วยครับของญี่ปุ่นครับ
เออเหรอฮะ อ๋อครับครับ
ใช่ครับ ของอ่ารายการ Good Design Award ครับของญี่ปุ่น
ครับ อ่า
ครับ
มาดูนะครับนี่สายมูมาดูได้ครับ โอเคครับอันนี้เป็นส่วนหนึ่งนะครับเป็นส่วนหนึ่งของ ของงานนะครับงานมูยูนิเวิร์สนะครับมูยูนิเวิร์สเอเชียมูเอ็กซ์โปซึ่งจัดขึ้นที่ Impact Forum Hall สี่ นะครับในงาน Bangkok International Motor Show ครั้งที่ สี่สิบหกเนี่ยแล้วก็มีหลายๆอย่างครับมีสถาบันรับรองการตรวจสอบวัตถุมงคลประเทศไทย เอ ซี ไอ มีการตรวจสอบเช็คพระ มีรับสมัครสมาชิกอันนี้เป็นกรอบโทรศัพท์มือถือเหรอใคร paint ให้ล่ะเนี่ย
ค่ะอันนี้จะเป็นงาน
paint
handmade ที่ร้านทำเอง
เอาที่ร้านทำเองอ๋อนี่โทรศัพท์รุ่นไหนครับเนี่ย
ใช่ อันนี้จะเป็น เอส ยี่สิบห้า Ultra
โอ้ยมีเข็มทิศด้วยเหรอ
อันนี้จะเป็นกังหันชัย
อาการหารถ่ายผมก็หมายสายตาไม่ดีนองเป็นเข็มทิศโอ้
กังหันชัยกงหมิว
อ๋ออย่างนี้ราคาเท่าไหร่ครับโดยประมาณ
นี้หนึ่งพันห้าร้อยเก้าสิบ
อ๋อเหรออ๋อสายมู
พวกนี้จะเป็นงาน handmade ทั้งหมดเลยพี่
ครับ
เออแล้วแต่ทำสีอ่าเรซินแล้วก็เคลือบเรซินอีกรอบหนึ่งใช่ค่ะ
อ๋อ อ๋อครับ อ๋อมูเตลูเคสอ๋อ
เคส
เดี๋ยวนี้มีมูเตลูเคสด้วยนะครับมาชมได้นะครับเนี่ยโอ้โหดูสิดูโอ้โหสุดยอด
จะเป็นงานแบบ
อ่าอ่า
อ่าที่ร้านออกแบบแล้วก็ทำเองทั้งหมดเลย
ออกแบบแล้วทำเองอ่าอ่า
ใช่ค่ะ
อ่าครับครับโอ้ดูครับสวยมากเลย
ลองดูได้
โอ้มูเตลูเคสมีด้วยนะครับมาชมได้เลยครับนี่ เป็นอะไรแนวทางการ ใหม่ๆนะครับใหม่ๆของการสร้างงานอีกรูปแบบหนึ่งนะครับของมูเตลูนะครับอ่ะมูสายมู
นี่ทำเพื่อแจกงานมอเตอร์โชว์โดยเฉพาะ
ครับโอ้ แม่ มูยูนิเวิร์สนี่ครับ โรงงานอะไรครับเนี่ยโรงงานชมพู่วัตถุมงคลอยู่แถวไหนครับ
พุทธมณฑลสายสี่ค่ะ
อ๋อดีนะไม่อยู่สายสอง
ทำไมล่ะคะ
พระรามสายสองสะพานถล่ม อันนี้อยู่
คนละเส้นค่ะแล้วพระรามสอง
อยู่ละสายสี่ นี่อยู่พุทธมณฑลสายสี่
ไปทางนครปฐมค่ะ
อ๋อ ครับอันนี้ สวยนะอันนี้เป็นงาน paint สวยมากเดี๋ยวนี้ยุคใหม่เป็นอย่างนี้หมดเลยดูสิ
ใช่ค่ะ
พิฆเนศ อันนี้ paint เองทุกองค์เลย เหรอ paint ด้วยมือทุกองค์เลยเหรอครับเนี่ย
เพ้นมือค่ะ
โอ้อันนี้ตกถ้าบูชาในองค์เท่าไหร่เนี่ย
อ่าอันเนี้ยตรงละตรงละห้าร้อยค่ะ
โดยประมาณ ห้าร้อยบาทโอ้ไม่ไม่แพงนะ
ค่ะ
ถ้าเทียบกับฝีมือ
ค่ะ
เอาอย่างเงี้ยไป paint
ก็โรงงานไง
โอ
แต่ถ้าไปขายเอ่ออย่างสายมูเขาไปขายเขาต้องขายราคาสูงกว่านี้อยู่แล้ว
้ อ่าอ่าอ่า
แต่ถ้าโรงงานปุ๊บ ถ้าโรงงานอ่ะถ้าโรงงานราคามันต้นทุนอยู่แล้ว
อืมอืมอ๋อ อันนี้เซรามิกนะ
ใช่เซรามิก
โอ้สวย
อันเนี้ยอันนี้ลองพิมพ์
โอ้
อันนี้ลองพิมพ์ นี่บางอย่างก็จะลุ้น
สวยสวยสวย
paint ด้านหลัง
ออกแบบวัตถุมงคลมาให้โรงงานนี้ผลิตได้เลยนะครับ เนี่ย
ค่ะ
โอ้รับทำผลิตตั้งแต่กี่องค์ขึ้นไปฮะ
อ่าขั้นต่ำพันองค์ค่ะ
พันองค์ครับโอ้
ค่ะ ค่ะ
อย่างนี้ถ้าผม เป็นอาจารย์ใบ้หวยอะถูก เราออกวัตถุมงคลมาจ้างที่นี่ได้สิ
ก็อย่าสร้างเกินพันค่ะ
อ๋ออย่าสร้าง
เพราะหัวเต็มที่มันแค่สามตัวใช่ไหมคะหรือไม่ก็ต้องสร้างหลักหลักหลักแสน
อ๋อใช่ หลักแสน
หกตัว
หกตัว <laughs> เห็นเขาบอกมางานนี้คนถูกหวยไปหลายคนนะ
ใช่ค่ะ ก็ดีค่ะมาอีก
อ่าครับครับขอบคุณมากครับโอ้ดีครับครับ มาบูธนี้นะครับ นี่วัตถุมงคล ชมพู่โรงงานผลิตครับ อันนี้โยรัชดามาขายจิวเวลรี่แล้วเหรอครับ
ใช่ครับ
ขายนอกจากขายรถมือสองแล้วยังมาขายจิวเวลรี่อีกนะ
จิวเวลรี่เลยครับ
ครับโอ้นี่มี
เป็นจิวเวลรี่เป็นสายมูเลย
มีสายมูด้วยมีทั้งสร้อยมีทั้งกรอบกรอบเงินก็มี
ใช่ครับกรอบเงินก็มีทองคำก็มี
กองมีทองคำก็มีครับนี่ครับ โอ้มีวัตถุมงคลเยอะเลยนะครับ เอ๊เดี๋ยวนี้สายมูมาจริง ๆ เลยนะครับ เนี่ย อ๋อนี่ครับ นี่มหายัน โอ้ เป็นยุคใหม่นะครับ ยุคยุคใหม่แล้วนะครับอันนี้เป็นเป็นผสมผสานระหว่างยุคใหม่นะครับ กับยุคเก่าผสมผสานกันแล้วอันนี้ก็เป็นอันนี้เป็นอะไรวัด หลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนก็มานะครับป๋องสุพรรณ อันนี้อะไรครับเนี่ย สยามสมบัติแห่งสยาม อ๋อตู้ขายพระอ๋อตู้ขายพระอัตโนมัติ
ใช่ครับผม
อ๋อเราเอาสั่งซื้อตู้นี้ไปได้ใครจะเอาพระองค์ไหนเลือกเอากดปุ่มทำบุญ
ใช่ครับในตู้นี้จะเป็นรวมเกจิอาจารย์ดังทั่วเมืองไทยเลยครับผม
อ๋อ อ๋อ ทั่วเมืองไทยอ๋อ
แล้วก็รางวัลใหญ่ของตู้นี้คือเนื้อทองคำครับผม
เนื้อทองคำอ่ะแล้วแต่เหมือนเหมือนเหมือนตู้สุ่มเหรอ
ใช่ครับ ใช่ครับเป็นเหมือนตู้สุ่มครับผมแต่ว่า
อ๋อ
ข้อดีของตรงนี้ก็คือเงินทำบุญเนี่ยครับที่เราได้ร่วมเพื่อจะรับพระเหล่านี้ครับเงินทำบุญเนี้จะเข้าสู่มูลนิธิหลวงพ่อพัดวัดห้วยด้วนครับผม
อ๋อครับครับอันนี้นี่เราสุ่มทีทีละกี่บาทครับ
ถ้าสุ่มตู้นี้จะอยู่ที่ หนึ่งพัน บาทครับผมแล้วก็จะได้รับของฟรีอีกหนึ่งอย่างก็จะเป็นเหรียญรุ่นเทพซิ่งของพี่โยรัชดาที่เป็นคนจัดสร้างขึ้นมาครับผม
อ๋อครับ อ๋อ อ๋อเทพซิ่งเลยนะครับ
ใช่ครับผม
โอ้โหครับ สุดยอดสุดยอดอันนี้เป็นเอามาโชว์ใบลานเก่า
อันนี้จะเป็นเป็นของสะสมของหลวงพ่อท่านครับ
อ๋อหลวงพ่อพัด
ใช่ครับ
วัดห้วยด้วนอ๋อของสะสมมีหนังสือมีอะไร
ใช่ครับ ใช่ครับ
มีของบริขารเครื่องเครื่องใช้ โอเคครับมาชมได้นะครับในงานบางกอกอินเตอร์เนชั่นแนลมอเตอร์โชว์นะครับในส่วนของ Impact Forum Hall สี่นะครับนี่ครับมาดูในส่วนนี้ครับสายมูยูนิเวิร์สนะครับมีจัดขึ้นในระหว่างวันที่สองถึงหกนะครับสองถึงหกเมษายนนี้ครับ โอ้สุดยอดสุดยอด ไม่เคยเห็นนะครับไม่เคยดูก็ต้องมาดูครับ เป็นรูปแบบใหม่ของการจัดงานออกบูธวัตถุมงคลในรูปแบบใหม่ครับ